유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데 yeah, yeah,
อย่าลืมกดไลค์
yeah.
กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆน้องเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin และครูโด่ง Channel ครับผมสำหรับช่องครูโด่ง Coin และครูโด่ง Channel เพื่อนๆพี่ๆน้องก็ทราบกันดีอยู่นะครับว่าเป็นช่องที่แบ่งปันความรู้เกี่ยวกับเรื่องเหรียญกระสาบของสะสมนะครับบางครั้งก็จะมีการประกาศรับซื้อเหรียญกระสาบแล้วที่สำคัญจะมีการอัปเดตราคาที่มีอยู่ในกลุ่มของนักสะสมให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องได้ทราบข้อมูลโดยทั่วๆกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่ครูโด่งมาประกาศรับซื้อใช้คำว่ารับซื้อเลยนะครับ เหรียญหนึ่งบาท สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับองค์พญาครุฑจากปกติที่ครูโด่งรับซื้ออยู่ สองพัน บาทตอนนี้ครูโด่งให้เพิ่มขึ้นเป็น สองพัน ถึง สามพัน บาทนะครับแต่ก็อยากให้เพื่อนๆพี่น้องๆรับชมแล้วก็รับดูให้จบนะครับเพราะว่าความพิเศษของเหรียญแบบนี้ก็มีนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆน้องมีสนใจที่จะจำหน่ายเดี๋ยวครูโด่งจะทิ้งการติดต่อเอาไว้ให้ในคลิปนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆน้องยังไม่อยากจำหน่ายก็ไม่ว่ากัน ก็ถือว่าเป็นการแบ่งปันความรู้กันไปสำหรับเหรียญหนึ่งบาทขององค์พญาครุฑ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เนี่ย เพื่อนๆพี่น้องก็ทราบกันดีอยู่นะครับว่าเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมมาทุกยุคทุกสมัยครูโด่งเคยทำคลิปแม้แต่คลิปพาไปเที่ยว หลวงปู่องค์ครุฑทำคลิปเกี่ยวกับเรื่อง สัญลักษณ์ของเหรียญนะครับสัญลักษณ์ของเหรียญไม่ว่าจะเป็นสองห้าหนึ่งเจ็ดไม่ว่าจะเป็นรูปองค์พญาครุฑลักษณะขององค์พญาครุฑเกี่ยวข้องกับเรื่องดินน้ำลมไฟครูโด่งทำเอาไว้ให้หมดก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ได้รับความนิยมมาโดยตลอดกาลนะครับ โดยเฉพาะการพกติดตัว เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลากับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ เอาแบบตรงๆจะๆเลยง่ายๆสั้นๆเลยสำหรับเหรียญหนึ่งบาทองค์พญาครุฑเดี๋ยวครูโด่งให้ดูนะครับเหรียญหนึ่งบาทองค์พญาครุฑเนี่ยโดยปกติแล้วเพื่อนๆพี่น้องๆจะเห็นว่าจะเป็นพระเศียรกลับเห็นไหมเอ่ยจะเป็นพระเศียรกลับ แบบนี้นะครับเป็นพระเศียรกลับ แต่เหรียญที่ครูโด่งตามหานะครับ จะเป็นเหรียญหนึ่งบาท ฟังดีๆนะครับ เหรียญหนึ่งบาทองค์พญาครุฑสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด พระเศียรตรง ตอนนี้อยากได้มากๆเลยนะครับ พระเศียรตรงเพราะว่าครูโด่งก็อยากจะนำมาเลี่ยมพระคล้องคอนะครับ ก็ ถ้าเพื่อนๆพี่น้องพอทราบกันดีอยู่นะครับ ว่าครูโด่งก็เป็นคนชอบขับรถ เที่ยวมอเตอร์ไซค์นะครับ ใช้มอเตอร์ไซค์เที่ยว แล้วก็ตั้งแคมป์ ถ้ามีเวลาว่างก็ออกไปตั้งแคมป์ ก็จะพกเหรียญแบบนี้ไป ครูโด่งก็จะพกพระไปบ้างนะครับ แล้วก็จะพกเหรียญแบบนี้เอาไว้ด้วยเพื่อความสบายใจนะครับ แต่ว่าที่ผ่านมาก็ยังไม่เจออะไรนะครับ เท่าที่ไปเที่ยวมาหรือว่าไปนอนค้างบนเขานอนคนเดียวนะครับ ก็ตั้งแคมป์จุดอะไรหาอะไรทานนี่นะครับ ก็เป็นความสุขนะครับของ ของครูโด่งนะครับ ความสุขของคนเราก็มีแตกต่างกันนะครับ อีกครั้งนะครับ อีกครั้งหนึ่ง รับซื้อเหรียญ หนึ่งบาท สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด หนึ่งบาท สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด พญาครุฑนี่นะครับ ให้ราคา สอง พัน ถึง สามพัน บาท กับเหรียญหนึ่งบาทพระเศียรตรงนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆพี่น้องมีแล้วก็ ต้องการจะจำหน่ายก็สามารถทักทายเข้ามาได้นะครับ แต่ถ้าเกิดยังไม่ต้องการจำหน่ายก็ถือว่าเป็นการทบทวนแล้วก็เป็นการหาความรู้กันด้วยเนาะนี่ครับผม เหรียญหนึ่งบาทพญาครุฑสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ครับผมวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ครูโด่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขสวัสดีขอบคุณครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you. I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you.